เส้นทางเดิมนะคะ แต่ว่าที่เปลี่ยนก็คือฝนนะคะ ดู วันนี้เรามาส่งตังกลับบ้านนะคะ สภาพอากาศไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่ เจอฝนเต็มๆ แต่กับพืชผักนี่ก็ ชุ่มฉ่ำ คนก็ชุ่มฉ่ำเหมือนกัน เดี๋ยวมีรถไฟวิ่งผ่านด้วย ไม่รู้ว่ามองเห็นฝนหรือเปล่านะ แต่ถนนนี่คือเปียกไปหมดแล้วตอนนี้ นี่เราขอกลับกันยาวๆเลย โอ้ยสั่นกล้องสั่น เดี๋ยวตอนนี้ เห็นไหม เปียกปอนจ้าตอนนี้ ลูกลัง เจอทันลูกลัง นี่นะคะพาหนะของเราจักรยาน ได้เป็นปลาทูมา หมูยอแล้วก็ลูกชิ้นปลามาวันนี้ ไปค่ะตอนนี้กลับต่อ ว้าวดูนกบินเห็นไหม เห็นกันไหม ฟ้าครึ้มมาก คือเสียงจ้าเสียงลอย ป่านค่ำ เขาใส่เสื้อกันฝนนะแต่เราไม่มีเสื้อกันฝน ไม่เกี่ยวฝนจะตกขนาดนี้ ต้องรอถ่ายตรงนี้อีก ติดซ้ำ ว่าจะออกได้ ติดอยู่ตรงนี้ ช่องแคบไปนิดนึง ไปต่อ ดูฝนนะไม่รู้เห็นกันปะ ละอองฝน เส้นทางเดิมเพิ่มเติมของความชุ่มฉ่ำ เราตอนนี้คือเราจะกลับไปนอนแล้วนะคะกลับไปอาบน้ำนอน เลิกงานมา นี่ไทยนี่จะเห็นเม็ดฝนไหมเฉียงๆหน่อย ชุ่มฉ่ำไปทั้งสนามเลยทั้งถนนเลย สนามบาสยาวๆมีห้องน้ำสาธารณะด้วยในมุมนี้ห้องน้ำสาธารณะ นี่มีคนมาตกปลาตรงนี้เห็นไหมยกกล้องให้ดูก่อน ในมุมนี้ ทางถนนก็มีคนตกนะนู่นโอ้นู่นนู่นนู่นโอ้โอ้โอ้ ความอยากถ่ายให้ดู <laughs> จะล้ม ขามาตรงใต้ต้นไม้พวกนี้คือยังแบบ ยังแห้งๆอยู่เลยตอนนี้คือเปียกหมดแล้ว ไป กลับไปค่ะวันนี้ ตากฝนกลับไปยาวๆเลย กลับไปต้องรีบไปอาบน้ำไม่งั้นจะเป็นหวัดได้เลย ดีนะใส่หมวกมา เดี๋ยวดูสิจะไปติดอีกไหมจะมีข้างในอีกที่หนึ่งที่ให้เป็นช่อง ให้แบบคนเดินข้ามกับล้อจักรยานผ่านได้ ในต้นไม้สวยๆกิ่งก้านแบบ แต่ว่า <laughs> สวยจริงอยู่ นี่เราเจอก้างเลย เป็นลานจอดรถไปซะงั้นเลยตอนนี้เนี่ย ต้นนู้น ที่เห็นเป็นตึกสูงๆนั่นคือเขากำลังก่อสร้างอยู่นะคะ ก่อสร้างยาวไปถึงตรงนู้นเลย ในสะพานตรงนี้เราจะข้ามตรงนี้กัน แต่ก่อนอื่นเราต้องออกตรงนี้ให้ได้ก่อนนี่ตรงนี้ เรามาดูกัน จะออกยังไง ไปคนแรก คนแรกรอดไหม รอดแล้วเราจะรอดไหมวันนี้ มาดูละวันนี้เป็นทีของเราแล้ว โอเครอด ช่องเนี่ยช่องตรง เนี่ยช่องตรงเนี้ยตรงนี้มันจะกว้างกว่าตรงที่ออกมาเมื่อกี้เยอะเลย วันนี้เราจะลงเร็วๆนะคะไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้น ลงงี้เลย แต่ว่าอาจจะต้องจบคลิปตรงนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้มือสองข้างในการจูงจักรยานขึ้นไปอีกเนาะ มันเป็นบันได จริงๆตอนนี้คือเรามาผิดทางแล้วจริงๆเราต้องอยู่เลนนู้น แต่ไม่เป็นไร ปุ๊บจอดก่อนจอดก่อน โอ้เปียกเบิด นี่ค่ะเหตุผล ฝนที่ตก ถนนอยู่ตรงนี้เนาะเราจะข้ามไปฝั่งนู้น เราก็ต้องข้ามสะพานลอยตรงนี้ แล้วเราจะต้องเอานี่จักรยานขึ้นฝั่งนี้ตรงนี้ อย่างนี้นะคะ เห็นไหมอย่างนี้นะ แต่เราใช้มือเดียวไม่ได้นะคะ ขออนุญาตจบคลิปตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ